ต่อไปนะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เกียร์ 4 wheel นะครับหรือว่าเกียร์ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับซึ่งในรุ่นของ Pajero นะครับจะเป็นการ ให้ลูกค้าเนี่ยเลือกได้นะครับว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะใช้การงานอยู่ที่โหมดขับ 2 ขับ 4 นะครับหรือว่าเป็นโหมดที่เอาไว้เวลาวิ่งบนโคลนบนทรายนะครับหรือจะเป็นโหมดที่เอาไว้เวลาวิ่งทางวิบากทางลาดชันนะครับหรือว่าแนวออฟโรดปีนป่ายนะครับก็สามารถหมุนปรับเลือกการเล่นของการใช้งานได้นะครับซึ่งของทางมิตซูเนี่ยเราจะไม่ fix นะครับว่าเวลาคุณลูกค้าซื้อขับ 4 คุณลูกค้าต้องใช้ขับ 4 ตลอดการเดินทางไม่จำเป็นนะครับซึ่งถ้าเราใช้ขับ 4 ตลอดการเดินทางเนี่ยบอกได้เลยว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันไม่มีคำว่าประหยัดแน่นอนนะครับแต่ของมิตซูครับมาดูกันที่เกียร์ 4 เลยนะฮะ ซึ่งเกียร์ 4 นะครับของทางมิตซูนะครับเราจะแบ่งแยกเป็นแบบนี้เลยเป็น เกียร์ 4 แบบไฟฟ้านะครับสามารถหมุนเลือกได้นะครับซึ่งตำแหน่งแรกเลยเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ 2H นะครับ 2H ตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อปกตินะครับขับบนถนนแห้งถนนบ้านเราปกตินะครับส่วน 4H นะครับอันนี้สามารถใช้งานในกรณีที่วิ่งอยู่บนถนนฝนตกถนนเฉอะแฉะถนนที่มีน้ำขังนะครับต้องการให้ล้อเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับคุณลูกค้าสามารถหมุนจาก 2 มา 4 ได้เลยนะครับโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องหยุดรถนะครับเพียงแค่ความเร็วของรถเนี่ยไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคุณลูกค้าสามารถหมุนจาก 2 ไป 4 แบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งเวลาที่ คุณลูกค้านะครับหมุนจาก 2 ไป 4 แบบนี้นะครับหน้าปัดของตัวรถนะครับเขาจะขึ้นเป็นตัว 4 กระพริบแบบนี้ นี่ฮะ จะเป็นตำแหน่งของ 4H แบบนี้นะครับเพื่อแจ้งให้คุณลูกค้าเนี่ยทราบว่าตอนนี้คุณลูกค้าวิ่งอยู่ในหมวดขับเคลื่อน4ล้อนะครับและต่อไปนะครับเป็นหมวดที่เอาไว้เวลาวิ่งบนโคลนบนทรายหรือว่าทางที่แบบต้องใช้ความเร็วน้อยๆนะครับคุณลูกค้าสามารถหมุนจาก 4H เป็น 4HLC ได้เลยนะครับซึ่ง 4HLC ตัวนี้นะครับเช่นเดียวกันลูกค้าไม่ต้องหยุดรถนะครับเพียงแค่ความเร็วของรถไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณลูกค้าสามารถหมุนนะครับมาที่ตำแหน่งของ 4HLC ได้เลยนะครับและเช่นเดียวกันครับหน้าปัดของตัวรถก็จะกระพริบคำว่า 4HLC แบบนี้เพื่อแจ้งให้คุณลูกค้ารู้ว่าตำแหน่งเกียร์ 4 ที่คุณลูกค้าเลือกอยู่เป็นตัว 4HLC นะครับและมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือตัว CLLC นะครับซึ่งตำแหน่ง CLLC ตัวนี้นะครับ CLLC ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ที่เอาไว้เวลาวิ่งบน ทางลาดชันนะครับหรือว่าเวลาที่คุณลูกค้าเน้นขับแนวออฟโรดแบบปีนป่ายอะไรเงี้ยนะครับคุณลูกค้าต้องใช้ตำแหน่งของเกียร์ CLLC นะครับซึ่งวิธีการใช้งานของ ตัวเกียร์ 4LLC ตัวนี้ครับคุณลูกค้าต้องหยุดรถให้นิ่งก่อนนะครับหยุดรถนี้ก็คือไม่ต้องดับเครื่องนะครับเพียงแค่หยุดรถให้นิ่งแต่เครื่องยังสามารถสตาร์ทได้อยู่ปกตินะครับพอรถของคุณลูกค้าอยู่นิ่งปุ๊บนะครับให้คุณลูกค้าครับเปลี่ยนตำแหน่งจากเกียร์นะครับตอนแรกที่อยู่ที่เกียร์ D ใช่ไหมครับให้คุณลูกค้าเลื่อนตำแหน่งมาที่เกียร์ N นะครับจากนั้นให้คุณลูกค้ากดนะครับใช้คำว่ากดนะครับกดเกียร์ 4 ตัวนี้ลงนะครับกดลงแบบนี้แล้วหมุนนะครับมาทาง 4LLC ตัวนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าไม่กดเกียร์ก่อนนะครับจะไม่สามารถหมุนเข้าตำแหน่งของ 4LLC ตัวนี้ได้นะครับซึ่งเกียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ที่เน้นสำหรับการขับแบบออฟโรดขับแบบลุยๆนะครับและถ้าในกรณีที่ลูกค้านะครับจะต้องใช้การ ขับแบบช้าๆในการลงเขานะครับหรือว่าการขับในแนว บนทางลาดชันที่ต้องใช้ความเร็วแบบน้อยๆนะครับเมื่อคุณลูกค้าเลือกตำแหน่งมาที่ปุ่ม 4LLC นะครับให้คุณลูกค้ามากดที่ตำแหน่งของตัวนี้ครับเป็นรูปรถนะครับเหมือนกำลังค่อยๆลงนะครับจากทางเนินหรือว่าทางลาดนะครับให้คุณลูกค้ากดไปได้เลยนะครับระบบตัวนี้เนี่ยเขาจะ ควบคุมความเร็วของรถให้เองอัตโนมัตินะครับโดยที่คุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเหยียบหรือว่า เพิ่มความเร็วของตัวรถนะครับคุณลูกค้ามีหน้าที่แค่บังคับพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับซึ่งปุ่มตัวนี้เนี่ยจะใช้เวลาที่คุณลูกค้าขึ้นเขาหรือลงเขาบนทางลาดชันหรือว่าทางเนินชันๆนั่นเองนะครับ ส่วนตำแหน่งของตัวนี้นะครับตัวที่เป็นรถนะครับวิ่งอยู่บนถนนทางปกติแบบนี้นะครับปุ่มตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องขอย้อนกลับไปที่ 4HLC ก่อนนะครับปุ่มตัวนี้นะครับจะทำงานคู่กับระบบ 4HLC นะครับเอาไว้เวลาเลือกว่าเราวิ่งอยู่บนถนนณสถานที่แบบไหนเช่นถนนเป็นถนนโคลนถนนทรายหรือว่าวิ่งบน หินนะครับบนที่เป็นทางลูกรังอะไรเงี้ยนะครับเวลาที่คุณลูกค้าใช้เกียร์ 4HLC ตัวนี้ลูกค้าต้องกดเลือก สภาพบนถนนที่ปุ่มนี้ด้วยนะครับและกลับมาที่ 4LLC อีกหนึ่งรอบนะครับ 4LLC ตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็คือเอาไว้เวลาวิ่งบนทางลาดชันหรือว่าปีนป่ายนะครับซึ่งเวลาที่คุณลูกค้าใช้ระบบ 4LLC แล้วคุณลูกค้าต้องใช้ระบบแบบปีนป่ายนะครับอยากจะให้รถเนี่ยวิ่งด้วยแบบว่ายึดเกาะถนนหรือว่ายึดเกาะเวลาที่คุณลูกค้าปีนป่ายได้ดีนะครับให้คุณลูกค้ากดที่ปุ่มคำว่าตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นระบบ Diff Lock นะครับเป็นระบบ Diff Lock เฟืองท้ายเวลาที่คุณลูกค้าวิ่งบนถนนที่ต้องใช้ความแบบว่าปีนป่ายความระมัดระวังแบบสูงเนี่ยให้คุณลูกค้ากดปุ่ม Diff Lock ปุ่มนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ระบบด้าน ของตัวล้อเนี่ยเขาสามารถทำงานได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ มีแรงที่จะส่งไปยังล้อหน้านะครับ เพื่อให้ทำการปีนป่ายได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจำง่ายๆครับ ระบบ Diff Lock นี้จะทำงานคู่กับเกียร์ 4LLC นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มนี้นะครับก็จะทำงานคู่กับปุ่ม CLLC ส่วนปุ่มนี้จะทำงานควบคู่กับปุ่ม 4HLC นั่นเองนะครับ และเมื่อคุณลูกค้าครับวิ่งอยู่บนถนนปกตินะครับ ไม่ต้องใช้เกียร์ 4HLC หรือ 4LLC นะครับ คุณลูกค้ายังค้างอยู่ตำแหน่ง 4LLC ตัวนี้ใช่ไหมครับ เช่นกันครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าต้องหยุดรถก่อน แต่ไม่ต้องดับเครื่องนะครับ และย้ายตำแหน่งจากเกียร์ D ไปตำแหน่งเกียร์ N นะครับ จากนั้นก็ให้กดตัวนี้ลงเช่นเดียวกันครับ และหมุนกลับมา นี่ฮะ ก็จะสามารถที่จะไปยังเกียร์ 4HLC หรือว่าเกียร์ 4H นะครับ หรือว่าจะกลับมาเป็นขับ 2 ก็คือที่ 2H ได้เลยนะครับ สรุปง่ายๆครับคุณลูกค้า 2H 4H 4HLC ไม่ต้องหยุดรถนะครับ เพียงแค่ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ หรือว่าเปลี่ยนจาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น 4HLC หรือเปลี่ยนจาก 4HLC 4HLC เป็น 4H หรือ 4H เปลี่ยนเป็น 2 ได้โดยวิธีนี้เลย โดยที่ไม่ต้องหยุดรถแค่จำไว้อย่างเดียวว่าความเร็วต้องไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นั้นเองครับ